ลุงอมชมพูเราจะมาดูการทำงานของตู้เซฟ ตู้กดน้ำด่างเซฟกันนะครับ ตู้สวยนะครับทำงานได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงหาเงินได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ ข้อดีนะครับ ไม่มีที่ให้เสียบนะฮะวางตามจุด วางตามจุดได้เลยหยอดเหรียญน้ำไหลลงลิตรละสองบาทน้ำแร่น้ำด่างนะครับ มีจอแสดงผล อย่าวางตู้ไว้ก็ได้ตังค์นะครับตู้น้ำเซฟ เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะหาก่อนหาตังค์หยอดก่อน สองบาท นี่ครับตู้มีที่ปิด แน่นอน น้ำอัลคาไลน์ในราคาเพียงสองบาท และได้ทั้งน้ำแร่ด้วยนะฮะน้ำด่างด้วย ตู้รูปแบบสวยงามครับ ตั้งตรงไหนก็โดดเด่นแต่ตรงนี้จะมืดไปนิดนึง สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับมีทำเล อยากจะให้ลองกับตู้น้ำนะครับ ติดต่อเจ้าของคลิปได้เลยนะครับ ลุงอมชมพู แนะนำธุรกิจตู้น้ำหยอดเหรียญ หาเงินให้เราได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ ตู้น้ำดีมาก ตู้สวยสะอาด วัสดุดีนะครับเป็นสแตนเลสทั้ง ช่องเก็บเลยนะครับ มีจอแสดงผลครับ กินไฟน้อยลงทุนน้อยผ่อนได้นะครับ ผ่อนได้ ไม่ต้องลงทุนเยอะก็เป็นเจ้าของธุรกิจได้แล้วนะครับ น้ำนะครับทุกคนต้องกินนะครับ เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องกินนะครับ แล้วน้ำของเซฟนี่สะอาดจริง ถ้าเป็นน้ำด่างด้วยเป็นน้ำแร่ด้วยในราคาสองบาทถูกมาก ท่านใดที่สนสนใจอยากมีธุรกิจนะครับติดเดี๋ยว ติดต่อตามลิงก์ที่แปะไว้ข้างใต้คลิปนะครับขอบคุณครับ